นี่ครับพี่น้องครับ ฝีมือพานวุฒิครับ โอ้หมานละเพิ่น
อืม
ตอกไม้ครับพี่น้องครับหมานอีกแล้วครับเฮ้ยนี่
อืมครับ
อันนี้นะครับตอกไม้ครับพี่น้องครับหมานแล้วครับเพิ่งประกอบแล้ววังแรงนี่ครับพี่น้องหมานขนาดเลยอ่าส่วนเซียงดูกับตอกไม้คือกันครับอืมนี่ครับแต่ว่าโดดกุ้งจุงออกมาและตื่นไฟครับหันปืนไปบ่ได้ยิงซ้ำ <laughs> เฮ้ยผ่านวุฒิพุ่นนะโอ้ยเป็นตาญาติข้างนั้น <laughs> เออ
นี่ครับ ได้ตัวหนึ่งครับ
โอ้ยอ้วนๆเลยเนาะ
ครับผม
งามงามซ้ำนี่แล้วโดดออกมาแต่ว่ามันแล่นมาทางข้าง
ครับ
บ่ได้ยิงซ้ำครับโอ้ยเซียงดูบ่ได้ยิงครับมื้อนี้ผ่านวุฒิจัดการเป็นหนึ่งแต้มครับเฮ้ยสุดยอดเอาจังตามไปเบิ่งว่าจะมีผลงานอีกบ่ครับ
ครับ
กล้องตกครับพี่น้องกล้องตกครับ <laughs> ยางดีดแห้งโพดครับอ่ะเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับมันหนูยังไม่ยกคออยู่นี่โอ้ยว้ายลูกมันครับลูกมันครับ <laughs> โอ้ยเอาเอา มีเสียงฮ้องท้วงหมู่ครับ เดี๋ยวนะครับเด้อใส่ลูกก่อน โอ้ยเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ กล้องหลุดอีกแล้วครับ โอ้ยจะมันบ่แน่นเนาะ
เดี๋ยวขอจัดการก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจังเบิ่งครับ เออกล้องก็หลุดดีดี นี่แหละครับพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ครับ อ้วนเลย บักพี่ใหญ่เลยครับ ตัวยาวอัดลาดครับ โอ้เกือบว่าถือครับ ว่าสิยิงใส่หัวได้ถือไอ้ ถือดังครับ อยู่คิงนิ่งเลยครับ ตัวใหญ่งามอยู่ครับผม จังติดตามเบิ้งครับ ว่าสิมีผลงานอีกบ่ครับ